บ้า ดึกดื่นเที่ยงคืนป่านนี้ ลูกเมียกับท่านได้กลับมาบ้าน เมาจนมาสร้างเมาลุกขึ้นมาหลายรอบแล้วมันไปจังใดเหรอ เสียงคนกระแซวแซวน้ำบุญน้ำงานบนมีเรื่องสะใด ปัดเทือนผู้ขามันก็ไม่เงียบคักแท้เหรอ เฮ้ยเมามาละงุดหงิดเว้ย มันบ่หูจังหน้าที่รับผิดชอบเพื่อไอ้เมียได้ไหมมีไว้หาที่แตกยังคันที่เป็นแบบนี้
โอ้ยจังไดนอข่อยมือนี่กลับขึ้นมาบ้านดึกๆพออีนางลูกกินข้าวกินน้ำจักเทือไปนอ ห่วยเท้า
นักหัวอ้วนต้นเว้ย
นางเฮ็ดกูซูอยู่แถวนี่เจ้าลูกกินข้าวกินน้ำจักเทือไปพออีนาง
อืม
พี่บุญล้อม
อ่า
เจ้าลูกกินข้าวกินน้ำจักเทือไปเท้า
มันที่แตกยังเด็กปันนี่แนวกินมันก็บูดเหมือนตัว เบ้ายังก็หูจะคิดได้ไหม
อุ้ย
แต่มันคักเนาะมึงเนาะ
ข่อยขอโทษได้หลายเด้อเฒ่าข่อย
จนปานนี้จังพ่อหน้าพ่อว่ามามึงไปเฮ็ดหยังอยู่ฮะกูทากูคล้องจังยุ่งจังหินก้อยกู ฮะ
โอ้ยวางบ่ายสองบ่ายสามน่ะข่อยไปเบิ่งลูกสาวเฮาฟ้อนประกวดตัวเฒ่าคู่คำหอมลูกสาวเฮาฟ้อนประกวดได้ที่หนึ่งบุตัวข่อยดีใจแห้งคืออย่างนี้ตัวเฒ่าข่อยลืมข้าวข่อยขอโทษ
มันบ่มีปัญหาหรอกว่าปืนก่อยเฮ็ดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมน่ะมันบ่มีปัญหา แต่ว่ากูของใจว่ามึงเป็นหยังจังกลับมาเดึกดื่นเที่ยงคืนปันนี้ ฮะมึงลองอธิบายมึงดูอ่า
วะ วางทุ่มสองทุ่มข่อยกับพาลูกสาวไปรับรางวัลนั่นเดเทา
อ่า
เขาแห้งตีกันใส่แห้งบุญไหว้กันอยู่ได้เดี๋ยวนี้
อ่า รับรางวัลเนี่ยมันรับฮอดเที่ยงคืนพุติมึงรับหยังแน่ฮะ
ข่อย
ฮะมึงรับหยังแน่
ข่อยเบิ้งเขาเต้นอยู่เดเทา
ฮะ
ข่อยเบิ้งเขาเต้นอยู่เขาเต้นม่วนคืออย่างนี้ตัว
มึงอยากไปยึดอาชีพเป็นหางเคียงเดี๋ยวมึงจังไปเบิ่งเขาเต้นฮะ
โอ้ยข่อยเต้นบ่ไหวดอกเทา
เมียอบตมึงบ่พอใจเดี๋ยวมึงจะมักยังหลายอุบาทแท้ฮะ
โอ้ยเทาแม่เจ้าเป็นอีหยังเดียวเนี่ยข่อยคือจังเว้าน้ำเจ้าดีๆอยู่เจ้าก็อย่าหายอย่าด่าข่อย
เบ้าดีๆเบ้าดีๆจังไหนมึงเคยคิดจังเม็ดบ่ฮะ มึงน่ะมันเป็นแม่บ้านเป็นเมียกูพี่น้องป้องไปมาเยี่ยมยามถามข่าวน่ะเขาถามหามึงเบิดมือเนี่ยมึงจะกูเข้าใจว่าจังไหนฮะให้กูตอบเขาว่าจังไหน
โอ้ยข่อยก็ขอโทษแล้วเด้จังสี่เลยเจ้ากินเหล้าเมามา
มันเกิดยังขึ้น มึงขอโทษกูมันเกิดยังเกิดจะกี่เทียแล้วถึงมึงปฏิบัติตัวแบบนี้ฮะ
โอ้ยจังสี่เลยเจ้านะ
กูเดี๋ยวหูแต่สันดานมึงดีเพราะมันหยัง
ฮะ เว้าบ่รู้เรื่องสิไหนบุกินเหล้าเมามาแบบแต่จังสี่ขี้ข้านเว้านี่ไปหานอนดอก
มา อ่า โอ้มึงกับกูต้องบอกกันมันหูเรื่องมึง พลังการมันอะไรหรอกไหมมึงสิหนีไปด้วยพลังการมันอะไรมึงกับกูต้องบอกให้มันหูเรื่องฮะมึงก็ อ๋อ อ๋อมืดตึบเลยเว้ย อะไรวะมืดมืด อ่ะ โอ้ อ่ะ บ่ต้องมาโซ่โทรทัศน์ขาวดำ กูเสียงแล้วกับของเก่าๆบ่ต้องมาใส่เงียร้อยก็ตามสั่งกูบ่อยาก เพราะว่ามื้อนี้เนี่ยกูมันใจให้พอแห้งแล้ว
ผู้ใดสิได้ใส่เหี้ยลอยมึงอยู่หัน
ฮ่า
กินเหล้ามามามึงเป็นแต่ยังสี่เหรอบอกบ่รู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องเลยมึงกับกูต้องคุยกันมือนี่มึงไปนัดแนะกับบักผู้สอนร่อนใต้กับบักบุญหลายแมันว่าฮะ
ผู้ใดเว้ากูไม่ได้เป็นอนาก็ผู้ใด
ฮะ อ่า
เป็นจังไดเปลี่ยนกันมือนี่มึงกับกูกูสู้ตายแล้วมะ
มึง โอ้ ขึ้นเสียงกับกูที่ฮะมึงมึงขึ้นเสียงกับ
เป็นไงกูสิมาเกินเสียงฮะ
มึงขึ้นเสียงกับกู ขึ้นเสียงกับ มึงมึงขึ้นเสียง มึงขึ้นเสียงกับกูมันว่าฮะมึงขึ้นเสียงกับกูมันว่าฮะ โทษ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  มึงยังฮะกูสั่งสอนเมียกู
เสียง
เมียเด็กกูงุดงิดมันมือมาดิ
อ๋อ ไผ่เนาะ ดึกดื่นเที่ยงคืนคือบ่นอนวะ
อีพ่อ ซอยกันเนี่ย
มึงมาต้องห้อง ห้องลงไปห้อง
อ้าว
ห้องลงไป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 
ตายไปที่นี่ ว่า
อ่า
บักล่ำ
กูชอบอายา เออ
โอ้ยบักสันดานย่างดี
มึง
ดึกดื่นเที่ยงคืน กินเหล้าเมาหมากูว่ามันหลับมันนอน จังไหนจังมาขามาตีกัน ชี้กันสัตัวหมูหมา มันว่าตายแล้วตีอีใสลูกกูที่นี่ ใส่เอ้ย
ไอ้ว่าเสียงหมาทางไหนวะฮะ
เนี่ย
เสียงหมาทางไหนมาเห่าหอนอยู่แถวๆนี่วะฮะ
เนี่ย
ฮะ อ๋อ
พอเถ่ามึงเนี่ยนี่พอเถ่ามึงเนี่ย
อ๋อ บักเสียไรค่อยย่อย
เนี่ย
บักพ่อเท้า
อืม
มึงบ่ต้องมา บ่ต้องมาเสียกะโหลกนะ
เนี่ย
อันนี้มันเรื่องครอบครัวของกู
เนี่ย
มึงอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงนี่นะกูว่านี่นะ
ว่า
อย่าเสียคันเสียกว่าเป็นอย่าเสียกะ
เนี่ย
ลูกเมียกูเนี่ยกูสีบอกกูสีสอนเนี่ยมันสีเป็นหยัง
อ้าว
อะ
ลูกเมียมึงกับลูกสาวกูด้วยกูเลี้ยงมาตัวมันจังไง มึงคือมาเหตุจังสิอายบ้านอายเมืองคนได้เปียง
มึงมึงมีปัญหากับอัวมันวะ
เนี่ย
อยากมีปัญหากับอัวมันวะฮะ
เนี่ย
อันนี้กำปั้นได้แล้วอะไรกำปั้นได้เนี่ยบนบักโอนะ
เนี่ย
ปากครึ่งจมูกครึ่งนี่เลียดชะพุ่นนี้มึงอ่ะ
เนี่ย
อยากลองบ่
นี่กระตีนดินี่เนี่ยตีนนี่นะมันมาได้ขันน็อตนี่นะ มึงว่าให้ดีนะ กูไปนี่แล้วล้มทวนนี่กูอะ
สวยสวยบ่เดี๋ยวออกกำลังกายมาโดนและเว้ย
เนี่ย เนี่ย
โดดลงมาเลยโดดลงมาเจอกันเลย อ่ะมาเลย
กูเหลืออดเหลือกันคนคือกันสังมากันชุนจนว่าโตสั้นกูเฮงมันล่ะเรื่องขามึงคือท่าดาคุยแท้
โดดลงมา โดดลงมาเลย
แนวลูกเคยช่วยช่วยกูอยากทุยน้ำลายถม
โอ
ห้รืออยากสมฝีตีนชีวาวินบัดมึงลมเนี่ย
โอ้
มึงนะมึงนะ
คือกอง
มึงว่าให้ดีนะมึงว่าการตายเป็นการพักผ่อนชั่วคราวเหรือ มาโท
<laughs> ตัวมึงคือกองจองกองจองคือสิเตะฟุตบอลแต่ว่าฮะ
นะ
มึงจะล่องริมเสียมรวดวิชามวยไทยแมันวะฮะเจ็บก็ยังอื่นเด้อ
โอ้
เดี๋ยวให้กูไหวคู่จะเข้ากันนะ
มันมาตายแล้วตีลูกกู เนี่ย
กูเข่าคู่จะเข้ากันนะ
กูที่ไม่มันก็นะลูกเขยนี่แม่มันคือโผดคือโพแท้
ไหวคู่จะเข้ากันนะ มันบ่ได้อ่อน
ซอยในบ้านเมืองไอ้ลูกเขยขาพ่อเท่าแล้วซอยเถอะซอย
โอ้โหโอ้โห บักพ่อเฒ่าอัปปี มึงก็เล่นบักหมารอบกัดมาฮะฮะ มึงก็บอกให้กูไหวคู่แล้วก่อนตั้งแต่ซ่องเจ็ดสีเขาไหวคู่แล้วตั้งสองตัว มึงก็เล่นบักหมารอบกัดแต่กูน้ำเหยียบม้ามบักนี่กันนะฮะมึงอย่าใส่นิสัยแบบงานวัดหน้าเดี๋ยวนี้นะฮะ
อ้าวมันเสียงอย่างอีกเนาะนี่โอ้
เจอกันบนเวทีหลดหน้า
อยากไล่เหลืองไล่เหล่าแท้เนาะอ้าว
ห่วย
ทองใส ทองใส ทองใส
ห่วย
โอ้ยเนาะห่วย
ไม่ยังไป
ป้า
ฮะ
ทองใสเป็นหยังเนี่ย
มันทับถนนห่วย
อ้าว คนละอย่างแล้ว
มันสลบ
ห่วยคนลุงทองใสตัวเนี่ย
ใส
ไปลุกลุกลุก
เอา
โอ้ย
ว่ามันแขนมัน
ไปไปเอาไปส่งโรงพยาบาลเร็วๆ
มันเป็นยังไง เดี๋ยวตาฟ้าเหลี่ยมแมบ
ละ ฟาดมันเหตุกันแห้งกว่านี้ตัวนี้
เป็นไงลุกลุก
ฟ้าเหลี่ยมแมบมันไปทางไหนบักไหว
เมื่อบัด
ผัวเมียตีกัน
บักพ่อเฒ่า
ซ้ำไปเมด
เป็นไงเนี่ยเอา
อับปี
เลยบาดนี่
ไปเอาไปหาหมอเอาไปหาหมอ
ทองใส ทองใส
ใส่
อาจารย์
ทองใส
ไป
ใส่เอ้ย
เป็นจะได้ใครแน่ไป
ไอ้ยะ ว้ายหลับว่าได้กู
ทองใส
บอกล้อม
หลับว่าได้
บอก
บาดตาบาดใจ
ไม่ยังอีกวะ
บาดตาบาดใจ
อ้า ต่อทั้งดักกู
เอา
นั่งมาเบิ่ง
ไม่ยังบอกล้อม
ตัว
ละ
บักบุญไหล
ว่าใส่
จะมันมึงคักเนาะ
ฟาดมันตีกันยังไงก็ดอกเดีย
จะมันมึงหวานซื่นคักเนาะ
ไม่ยังอีก
ป้ามีให้มึงขี่มึงคือบ่ไปขี่ เหตุไหนมึงจังมาขี่ใส่หัวใจของกูหัวใจของกูเนี่ย
ห่วย หัวใจแบบบุญรอดมันเป็นส่วมซึมเตะเหิง
เอา
แหลมพอดีเดี๋ยวคอยไปคอยไปขี่พวกนึงนี่ส่วนพวกมีน้ำพอดีขี่หมองนี่เลยเนาะ
ฮะ
ว้าย
น่าที่มาขี่นี้
รู้สิเป็นบ้าสิบ่
ไม่ยัง
อันนี้หัวใจคนเขาสมมุติซื่อๆว่ามันสวม
พี่
สมมติ
คันหัวใจกูเป็นสวมบัดตาผู้สาวมาขี่ใส่มันติบ่เหลียวเห็น
เฮ้ย
โอ้
ถ้ามันผู้สาวขี่ใส่กูเป็นน้ำเนี่ย
ยับออกก่อน
เอา
ไม่ยังอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวพักพักไว้ก่อน
เดี๋ยว
สุกออกปันสุกงัวสุกควายนอกสุกคน
เออเออ
มันจะได้ของ
ใครเนี่ยใคร เออใครเนี่ยใครเนี่ย
ขอบคุณครับ
อันอยู่ในมือหันเด้
เออโอ้ยโอ้ย
ซุ่มนี่เหลียวเบิ้งเอาก็ได้หรอกวะเงินนี่
ครับผม
ว่างไงล่ะ
นูหันละผู้เก็บ
โอ้ หูจักครับเห็นกันดูดู
โอ้
ครับผม
แหลม แหลม
ฮะ
มึงอยากได้พ่อแหลม
คืนน้ำลายเอาก็ได้หรอก
ไปไปไปเอาไปเอาไปลงเอาไปหาหมอ
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจดีเราไปเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลเมีย
เออ
โน่
ตัวนี้เร็ว
ไปหาหมอ
โน่
ไม่ไงอีกบาท
มึงอย่าสว่างเด้อ มึงจะหวังว่ากูสิใจดี วังหันในใบลอยซื่อๆบ่มันใบหาลอย <laughs> มึงกับกูมึงนี่ต้องคุยกันให้มันหูเรื่อง
ไม่ยัง
กู
โอ้แตก
อีกวัน
ว่างแล้วขวางบัดที่เนี่ยมึงอย่าน้ำใจกูมึง
ว่า
แน่แน่
กับกู
เอา
ไม่รอบรอบรอบ
คุยกันให้มันไป
อย่าอย่ามาสิมี
รอบ
เอาไว้เท่า
เรื่องอย่า
รอบ
กันนี่
อันนี้พอลุงนี่รอบ
อย่ามาบัด
รอบอันนี้พอลุงพอลุง
คุยกันให้มัน ไปเลย
พอลุง
หามมันไว้จับมันไว้
มึงอย่าน้ำใจคอยซ้ำไหน
โอ้ยเอาสัตว์เอาเอา
เอา
แน่แน่
เอา
นั่นนั่นปล่อยแท้ๆกับพ่อปนันละ
ปล่อยใส่
มันว่าเป็นก้าวดอก
โอ้กูอยู่พออยู่ปลาเก็บเห็ดได้เนาะ
โอ้ยแลนบ่คิดที่ผิดเลย
เป็นเป็นแนวนี้หลายคนบ่อบตเนี่ย
เว้ยมือนี่กูถือว่างานสำคัญกูบ่อยากมีเรื่อง
เออ
โอ้
เดี๋ยวชาวบ้านทั้งเมืองจะหาว่ากูเป็นอันธพาล
เออเออ
เออ
หาไม่เรื่องไม่เล่าตะของกระจอกกระจอก
อืม
กูฝากไว้ก่อนเว้ย
เออเออ
เมื่อนาถ้ามึงเจอกันนอกทงย่ำได้ดินไงง่องเว้ยเมื่อนาเว้ย
โอ
เออเออ้
อ่า
ห่วยเบิ้งคักๆดากบานนี้คือแม่งเง่าแท้นี่ไหม
เออ
เฮ้ยกูยังไม่ได้ไปเว้ย
ไม่ยังอยู่
กูลืมของดีเว้ย
ก็บ่ลืมไปหันแน่
อย่างอีก
เออ
อ่าโนเสียใจ
ว่าย
มา มาทายังเนี่ย มึงยังมายังพันพาบ้านกูเด้อเฮ้ย ถึงยางกระติกบ่รู้เรื่องนี่กูจะบอกให้
มาโสกันอยู่นี่คนเจ็บสีตาย
ห่วย
แหลมแหลม
อยู่นี่
คนเจ็บเนี่ย
โทรเอาปอแต๊กตึง
เอาเขาลงรับจิต
โอ้ย
วาย
ล่วงเหตุฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
เออ
โทษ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 
บ่ต้องยาก
อืม
เรียกปอแต๊กตึง
เออเออโอ้
กะลีว่าย
วาย
เอา
ฮัลโหล
แม่มึงไป
บ้า
อำโหลอำโหล
อืม
ที่นี่คือที่ไหน
เฮ้ยมึงอย่าว่าอารมณ์เลยครับอารมณ์มันพูดเมียมึงขาดมา
ที่ ที่นี่คือ
บัวใหญ่บัวใหญ่
อำเภอบัวใหญ่ขณะนี้ปอเต็กตึงอยู่ที่ไหนถ้าได้ยินแล้วขอให้รีบมาที่นี่ด่วนเพราะว่าที่นี่มีการฆ่ากันบาดเจ็บทราบและเปลี่ยนอีแหลมทองเป็นผู้โทร
โอ้ย
เกือบตายผู้เบา
เจ็บตาย
ฮัลโหล
เอา
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสองสาม
สามมันละสามคนอยู่นี่
มึง สองสามเฮ้ยมอแมนหรอกกูว่าต้องสี่แปดงวดเนี่ย
พี่
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล เสียงที่ฮัลโหลฮัลโหลอยู่นั่นปอเต็กตึงใช่ไหม
มีอะไร อุ้ยปอติ๊กตึ้งไม่อยู่เขาไปนอนหมดแล้ว
แล้วพอเต็กตึงมาอยู่แล้วนั่นเสียงใคร
เสียงปอติ๊กแต๊ก
โอ้ย
เอา
แหลมแหลม
ฮะ
ปอแจ๊กแจ๊กนี่เป็นหนาจังไงฮือ
หมูเดียวกับแม่มึงอะนะ สร้างมา
โอ้กูจะถามแม่มันยังบุญเว้ย
ซอฮะจะแตก
โอ้ยสีบ้าบอละเนี่ยกาบาเนี่ยคนเจ็บแหง
ว่ามาพุ่น
มันค่า
กระโปรงแดงๆแม่นั่นแหละ
โหลโหล
โอ้
นั่นมาละ
โหลโหล
มาแล้ว
กูจู
เออ
โอ้ยเยับยับยับ
โหล
โอ้ย
ยา
ยับยับ
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
ไม่
เอาไม่ใช่ต้องใส่เป็นหยัง
มึงใส่กระโปรงข้างนอกขึ้น ว่ามันเลี้ยงเล่นคน เลี้ยงเล่นคนเขาก็นุ่งส้มนี่เลย
มึงคือบอกน้ำกูกันสุดแบบนี้
ฮะไม่ใช่ต้องใส่เป็นหยัง
หัวตีเออ
เนี่ย ตีเต้หงอ่ะ
โอ้ยตีบางไหนล่ะนะ
เก็บโดนไว้เนี่ย
โดนเติบแล้วสลบเลย
อุ้ยจนบวมจนซ้ำจนสลบนาฬิกาขอซะเนี่ย
ว้าว
ได้
อีปอบ
บ้าบ่
หาแต่ไล่ได้อีปอบนี่ก็ได้
ไปซอยคนไปซอยแนวนี่บ่เดี๋ยว
ห่วยติดตีนติดมือเนาะ
โอ้ยแต่ซี่โตนทราบ
ไปอย่าง
ถือผัวตีหมอบุญล้อมตีฉันได้เดียวเนี่ย
เอาห้าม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 
อ่ะ
เอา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 
ไป
หนามันเอา
ว้าย
เอาบ่ลงอ่ะ
ว่าคือเหม็นแต่ เว้ย
โอ้ย
เขาเขาบ่ตายคือเหม็นป่ะ เอ้ย
คือสินเน่าคือคือสินเน่านี่แหละเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เหม็นให้
แม่นหยังเดี๋ยวนี้พากันอ้วเอียหยังเดี๋ยวนี้
คนคน คนบ่ตายคือเหม็นป่ะ
มันบ่แม่นเหม็นคนเจ็บบ่แม่นเหม็นคนเจ็บ
เหม็นยังอ่ะ
กูโตด
เอา โอ้ยจะไปกินฉี่มาตดพวกมึงคักจะเดี๋ยวนี้
ก็ธรรมดาไว้เนาะตดหัวฉี่
เอาเอาเอา
เอา
ห้องน้ำก็ไปเปิดได้ได้ห้องน้ำโรงเรียนเปิดน้ำใส่ได้
เอาไป เอาข้อมันน่ะนะ
ไปเบิ่งแล้วล่ะวันหนึ่งของน้ำโรงเรียนก็ได้
ไปยัง
หัวสวมบ่เป็นหัวสวมเลย
ไปยัง
เป็นไง
มีแต่ฉี่เต็มอยู่
ผมบอกจากยังบอกเขาเอาตัวสวมแขนขี่
มา เอา
เอา
หาม ยื่นเลย
ฮะ
เออ
ลาเอ้ยหามบานนี่
ห้ามห้าม
หามเจ้าไหนเจ้าตัวหาม
ผู้ท้องเป้าท้องโกน
บ่เจ้าละทองบ่เป้าบ่โกนเนี่ย
อย่างอีกบานนี่
หามของหนักๆมันจังออกลูกง่าย
หามของนางนักค่อยออกลูกง่าย
อื้อจังบ่ตายในท้อง
พันสั้นบอกสิบล้อแม่กูแบกนะสัน
โว้ย
แม่นกูแม่นบ่
เจ้าคือเจ้า
เอาโอเค
อืมมามาสิพาไป
โรงพยาบาลเด้อ เอา ไม่ยังเยบาลเนี่ย
เอาคือบ่ยัง ไม่ยังอ่ะ
โอ้
อันนาผู้เก็บกับหีกูนี่แม่ บักนี่
ไม่ยังเออเนี่ย
บักส่งกระโปรง แม่มึงถึงไม่เป็นหนามาหาแม่มึงที
มึงจะปิดไปใส่ล่ะ
อย่าปีนมาใส่กันมันจะหอดใส่จักเทียแต่ปีนไผ่ปีนมันปีนไผ่ปีนมัน
ที่
ใจบ่
มันเป็นโหดผักเอาออกมา เอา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 
เอาว้าย
โอ้ยมันบ่หอดใส่ดอกตายแล้วบาดน่ะ
เอา
เอาปิ้นไผ่ปิ้นมัน
หันหลังใส่กันบ่หอดใส่ ตาแหลม
บักนี่มันละบ่จากหยังเนาะ
มันยางบ่ได้ดอกแบบนี้
ทั้งกูทั้งนาเนี่ย
เออ หันหน้าไปทางเดียวกันว่าสัน
ถือกแล้วบาดนี่
เออ
เอาไป
มามามา
โอ้ยยังห่วงแนวกินอยู่
ไปไปดิไป มาก่อนจะพาไป
ไป เอา ไม่ยังอีกบาทนี่ ฮะ
เอาคือยางซาแท้ ฮะ
เอ่อ
จะเป็นหยัง
เอ่อ
ฮะ
เอ่อ
เอา
ไม่ยังอีก
เอ่
ไม่ยัง
อ
จะเป็นเอา
เมีย
โอ้ย
เออ เออ
เอา
เออ
ขาข้าสะโพกยางบ่ได้
เออ
วันนี้ไอทีวีมาสัมภาษณ์สดๆอยากทราบว่าท่านเจออย่างนี้มีความรู้สึกยังไงโปรดชี้แจงชัดๆ
รู้สึกว่ามีเหืองมาก
ไปไป
มามามามันจะบ่หอดใจหรอก โอ้ย เร็ว ห่วยสวดสิหอดฉีดยากันบวมกันซ้ำได้ไปยังฉีดฉีดฉีดยากันซ้ำจะเข้านะ ว้ายบ้า